สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม COF หรือว่า Champion of the Field อีกแล้วนะครับผมกับวันนี้กับ Mc Oat อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับครบรอบ1สัปดาห์ครับมาดูกันของรางวัลมีอะไรกันบ้างนะครับสิทธิพิเศษตรุษจีนมามีอะไรตรงนี้ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะครับเริ่มต้นที่625 บาท มีอะไรถุงอวยพรโห อันนี้ก็ ข้ามไปข้ามไปอย่าเพิ่งไปเติมมาก ลูกบอลนำโชคมีอะไรครับเนสต้าโอ้โหปราการหลังสุดแกร่งของอิตาลีนะครับผมต้องบอกว่าตัวตำนานกันเลยทีเดียวนะสตาร์ทอยู่ที่98นะ ไปดูดิมีอะไรมั่ง มีตั๋วอยู่3ครั้งครับ โอ้เนต้าเริ่มที่87เองเหรอ ไปไปเริ่มครับ ได้ไหมได้ไหมถ้าได้นี่โคตรฟุกฮะต้องไปที่ลัคกี้โอ้ยเลย นะ อีกครั้งครับ ยังไงเอ้ย มันกวนดีแท้นะ อ่ะไปอีกตั๋วบอลตำนานมาอีกแล้ว ลัคกี้ดิลัคกี้ ลัคกี้หน่อย นั่นแหละฮะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ตึ๊ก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  ไม่ให้ครับผมไม่ ยืนยันไป ปิดจ็อบ สัญญาสำคัญครับมาดูครับตรงนี้ก็เก็บ quest กันไปนะแต่ละวัน ใกล้ละความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว รับไป แล้วก็มีอะไรอีกไม่มีละ ตรงนี้ก็ปิดไป รับรางวัลประจำวันก่อนครับล็อกอินรายวันใช้งานทันทีไป โอ้โหได้แบบกรากเกลื่อนมากอธิษฐานเปิดการ์ดไป เราเก็บรูปวัวกระทิงมาแล้วใช่ไหมครับต้องเรียกว่าปีวัวเนาะก็เป็นรูปวัว โอ้ได้อีกครั้งเดียวเหรอเอา บนไป แปวได้เพชรฮะ ล็อกอินจากรางวัล หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วฮะไป ตรงนี้ก็มีอะไรอีกอะกิจกรรมมาดูดิฝึกพิเศษตรุษจีน แลกรางวัลตรงนี้ จะอัพโค้ดดีไหมไม่แลกนี่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังทำทีมใหม่นะ ต้องการการ์ด EXP มากๆแลกไปแลก ล็อกอินแจกรางวัลยังอยู่โอเครับไปครับ อ้าวคุณภรรยามาอะไรตอนนี้ เดี๋ยวก่อน ลงชื่อต่อเนื่องฮะรับก่อน เฮ้ยเราได้ไปสุ่มอีกรอบนึงฮะ ตรงนี้ก็สามารถกดรับรางวัลชดเชยได้นะย้อนหลังเนี่ย รับ ได้ตั้ง300เนี่ย EXP บอกว่าจำเป็นใช้ละ อธิษฐานเปิดการ์ดไป ตรงนี้มีอยู่125ครับต้องข้ามขั้นให้ได้ กดวันนี้ไม่แสดงอีกไป เฮ้ยไม่มาสักทีอันสุดท้ายมาไหม แปว EXP 200ฮะ อันนี้ก็ข้ามไปธรรมดามีอะไรรับ จำกัดเวลาหมดแล้วเนาะ ไปที่ร้านค้าครับ แหมชอบจริงๆ นักเตะ ใครมา เอ้ยบ็อกบ้า แต่ตำแหน่งมันเป็น LM ฮะ Left Midfield ไม่เอาดีกว่า Midfield ด้านซ้ายแต่ผมชอบบ็อกบ้าที่มีอยู่ก็คือตรงกลางนะครับ แต่มันเริ่มต้น 84 เลยนะน่าสนมาก จะขายก็เสียดายดาวฮะ เดี๋ยวดูดิคุ้มไหม120มีอยู่120โอ้โหขายหลายตัวฮะไม่คุ้มฮะไม่คุ้มเพราะว่าเพิ่งทำทีมใหม่เนาะ มาดูอีเมลรับรางวัลกันก่อนรับทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็ไม่มีของอะไรเลยแปลกๆ Champion Pass ล่ะ รับไป โอ้โห มีสิทธิ์สุ่มแล้วครับงานนี้ฮะ รับรางวัลนี้ก่อน รางวัลมีอะไรมั่ง สโมสรล่ะ อ๋อใช่ครับมีคนถามมานะครับนักเตะที่เลื่อมใสศรัทธาตรงนี้ครับคือถ้าทีมเรามีนะมันจะบวกโบนัสเข้าไปอีกนะในการ เนี่ยครับ ถ่ายโฆษณาต่างๆเนี่ยนะ อย่าไปซีเรียสครับไม่มีก็ไม่เป็นไรครับสามารถเริ่มสัญญาได้เนาะ โอเค แล้วไปกันที่นักเตะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้โละทับใหม่กันเยอะแยะเลยฮะ แบ็กซ้ายก็เปลี่ยนนะครับผมคูตินโญ่ทำอะไรได้มั่ง อัปเกรดครับทะลุไป ต้องบอกว่าไอ้พวกนักเตะแบบกรอบแปลกๆเนี่ยฮะผมว่ามันอัพได้สูงมากกว่าพวกกรอบดำธรรมดานะ แล้วไปขายกันสักเล็กน้อยฮะ ขาย ชื่อดังอาชีพไปแล้วชื่อดัง ตึ๊บ ขายไป เก็บ quest ครับไม่มีอะไรฮะ แล้วก็ไปกันที่รางวัลรับกันหน่อย ไปแมวมองฮะโอ้ยมี4อัน ไม่พอครับ เอาไงดี ไปแข่งก่อนแล้วกัน ขอให้ได้คูปองสักอันนะ จะแจ่มมาก ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาไต่ต่อฮะ ไปขอเริ่มแข่งก่อนเลย เตรียมพร้อมลุย อ้าวเวรกรรมลืมเปลี่ยนชื่อ เอ้ย เปลี่ยนชุด ตายแล้ว <coughs> พอได้อยู่แหละ ไปวันนี้เราไม่ลุยโค้ชนะครับผมเรามาลุยกับคนดีกว่า รีบมารีบไปนะ เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่า เอ้ย หายไปทำอะไร อ๋อ มาทำทีมครับ นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเดอะปายนะครับ กองหน้าผมโซเรสนี่ถอดเอาไปเก็บแล้วฮะ แล้วอย่างนี้น่าจะบอกแน่นอนฮะ จ่ายมั่วๆดูครับ โอ้โห โดนเตะส่งกลับมาครับ ป๊อกบ้าที่ว่าฮะ ป๊อกบ้าป๊อกบ้าอย่าเรียกป๊อกบ้า มันไม่บ้าฮะ แต่มันยิงแรงดีนะ ผมชอบ นี่ครับ มาดูเดอะปาย ซัด โอ้โห ส่วนนี้ต้องยอมครับ ยิงมั่วไปหน่อยฮะ ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าได้ทริคมาใหม่นะ ก็คือแบบ เราไม่ต้องกดป้องกันค้างครับ พอเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ค่อยกดป้องกันนะ เนี่ย มันจะแย่งบอลได้ง่ายขึ้นครับ เฮ้ย โอ้โห จ่ายอย่างงี้ อ้าว ถึงเว้ย เฮ้ย อ้าว มั่วกันดีแท้วะ นี่ยังใช้สเต็ปเหมือนเดิมได้ฮะ ยิงเลยฮะ เอ้าวืด พี่ป๊อก โดนสกัดครับ เอาละครับ อัสปิกรุต้าเปิด โอ้โห ติด ยอมเลย นะครับ แล้วปีกซ้ายเราเป็นฮาซาครับ ต้องบอกว่ายิงคมกว่ากองหน้าอีกนะ นี่ โอ้โห ป๊อกบ้ายิงยังเซฟได้ บ้าบอ จึ๊บจึ๊บโรบินสันครับ ป๊อกบ้า เอ้ย โอ้โห มันจะเซฟไปไหนเนี่ย ดูภาพช้าฮะ ว่ายิงแรงแล้วนะ ต้องบอกว่าตอนนี้ยังโหม่งไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ฮะ เนี่ย อ้าว ได้เตะมุมอีกรอบครับ ต้องเปิดไกลๆหน่อยเนาะ ใจสูง โอ้โห เบาหยองเลย เนี่ย ลูกหน้าประตู เราจะทำอะไรเขาได้หรือไม่ครับผม ขนาดเป็นบอทนะเนี่ย ยังเจาะเข้าไปไม่ได้เลย นี่ครับได้บงแล้วเอ้ยสวยงาม จ่ายมา ยิง เบาจัง มาเดี๋ยวให้ฮาซายิงดีกว่า เอ้ยจบ ครับมาเนี่ยครับมาใกล้ๆปุ๊บค่อยกดแย่งครับ แม่ หมดเวลากำลังมันเลยนะ ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมแบบยังตอแตะแตะแตะอยู่นะยังอัปเกรดไม่เต็มที่ ดาวก็หายไปเยอะเลย โอ้โหเล่นอย่างนี้ตายตาย เข้าแรง นะครับ โอ้จ่ายติดอีกจ่ายโง่เองฮะต้องขออภัย มาครับขออีกรอบแก้ตัว ตัดเข้ากลางไม่ได้เลย นี่เบียดอ้าวฟาวอีกโอ้ย จังหวะนี้นะครับทีมคู่ต่อสู้เริ่มหมดแรงแล้วครับ จุ๊บจุ๊บนี่ ขอเปิดงามๆ นี่เปิดแบบสุดเส้นหลังเลยนะออกไปแล้ว เอาครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เอ้ยยิงอะไรอย่างนั้นล่ะเฮ้ย11 นาทีแล้วนะครับ ยังทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยอ้าว ออกอีกแล้วบ้าบอกดมากเกิน เอาครับเริ่มใกล้ละความฝันเริ่มใกล้ละ ดิมาเรียครับ โอ้โหสุดยอดครับ ฮาซาเรา จุ๊บนี่เดี๋ยวไปจุ๊บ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  โอ้โห ตายตาย เล่นอย่างนี้ตายฮะไม่ชนะชาวบ้านเขาแน่ฮะ ไม่เป็นไรประตูเดียวมีผลครับผมงานนี้ฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปตอนหลังนะว่าทีมมีใครเปลี่ยนกันบ้างนะครับผม ถึงไหมถึงไหมไม่ถึงฮะ น่าจะหมดแรงนะฮาซาแบบหัวดำปีนะ สงสัยเสมอแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย เอาเฟรนี่มา โอ้โห เอาถึงเว้ย เอ้ย88แล้วอ่ะจุดโทษละดูทรงแล้วให้อย่างงี้ โอเคครับ ต้องขออภัยจริงๆนะยิงไม่เอาอ่าวเลยวันนี้ มา เริ่มแรกครับผม ไปเลียดๆเบาๆที่ซ้ายครับผม นี่สวยงาม ส่วนนี้เขาก็ต้องยิงตรงขวาล่าง สวยงามนี่ เดาถูกฮะ แล้วจังหวะนี้ก็ไปซ้ายบนครับ โอ้โหโดนเซฟฮะ จังหวะนี้ต้องไป ซ้ายล่าง อ้าวเวรกรรม 1-1 แล้ว ยิงแม่งตรงกลางเลยฮะจังหวะนี้เชนี่ เฟกขวาอีกรอบหนึ่งเอ้า เลียนแบบไว้เฮ้ย เฟลนี่ครับ โอเค ยังนำอยู่ฮะ จะเซฟได้ไหมลูกนี้มาดูกัน ซ้ายไป เอ้ยเซฟได้ครับ จีจี้เราปาดเหงื่อเลยฮะ ใครเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมชนะไปฮะ โอ้ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่นะฮะชนะจุดโทษนะ แถมบอทด้วยนะ ต้องขอขอบคุณนะครับ คู่ต่อสู้ของเราฮะ โอเคครับก็ไต่ขึ้นมาอีกหนึ่งดาวครับ ดำเนินการต่อไป ก็มาดูทีมกันดีกว่านะตอนนี้เปลี่ยนทีมไปยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับ กลับมาเล่น 4-3-3 นะกองกลางก็จะเป็น เฟอร์มิโนนะครับผมแล้วก็ป็อกบ้าครับตัวกลางนี่เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนอยู่ฮะจะเอาเฟลนี่อยู่อัพมา แบ็กซ้ายเป็นโรเบอร์สันมาแล้วครับ แบ็กขวาเป็นอัสปิกุสตาอูติตี้นะครับแล้วก็ใครวะเนี่ยลืมชื่อกองหลังลิเวอร์พูลนั่นแหละ ปีกซ้ายเนี่ยครับกำลังจะปั้นเจ้า <coughs> เนี่ยครับตัวนี้แหละนะกำลังจะปั้นขึ้นมาแทนแล้วจะเอาฮาซามาเล่นกองหน้าคู่ครับ คู่กับเดปายนะส่วน เจ้านี่ก็ต้องถอยออกไปนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าไม่ได้สาระยังไงก็ต้องขออภัยมาด้วยนะที่นี้นะครับผม ที่สำคัญถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผม Mc Oat ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละฮะ สวัสดีครับผม